สวัสดีครับ สวัสดีครับ อยู่กับพี่อาร์มนะครับ และตอนนี้เราก็อยู่กันในเกม Stick War Legacy นะครับ ภารกิจที่ สี่สิบเก้า ห้าสิบ นะครับ เล่นแบบ hardcore กันไปเลย ไม่อัพ ไม่ซื้อ ไม่สกิน และเล่นแบบ insane ด้วยนั่นเองนะครับผม เอ่อ อย่าเพิ่งงงกันนะ ถ้าเล่นย้อนภารกิจที่ สิบเก้า แปด เจ็ด ของ ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง ศูนย์ เนี่ยนะครับ พี่อาร์มจะเล่นแบบธรรมดานะครับ อันนี้เล่นแบบธรรมดาอัพซื้อ skin เล่นแบบธรรมดาเลยนั่นเองแล้วก็ถ้าเล่นแบบ วี เอส Battle นะครับ เอา unit นู้นมาปะทะกับ unit นี้เนี่ย พี่อาร์มก็จะเล่นแบบธรรมดาเหมือนกันนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดเป็นเล่นเล่นภารกิจประจำสัปดาห์เนี่ย จะพยายามเล่นแบบไม่อัพไม่ซื้อไม่สกินเนาะ เอาใจน้องๆที่เล่นแบบ hardcore นิดนึงนะครับ เล่นแบบ insane ว่ายากแล้วนะ ท้าทายตัวเองด้วยการไม่อัพไม่ซื้อไม่สกินด้วย มันจะยิ่งสนุกขึ้นไปอีกนะครับครับผม ไปเจอกันที่ภารกิจที่ สี่สิบเก้า ก่อนนะครับ ภารกิจที่ สี่สิบเก้า นะครับ ก็จะเจอกับกองทัพซอมบี้หกกลุ่มนั่นเองนะ มากันหกกลุ่มเลยเหรอโอเค ไม่มีปัญหา แล้วก็ได้เจอกับใครด้วยนะครับผม หัวหน้าหน่วยซอมบี้นั่นเอง หัวหน้าเผ่าซอมบี้นะครับ แล้วก็สามารถ สามารถควบคุม unit ได้ unit ยกเว้นอาร์ชิดอนนะครับ ซึ่งนั่นจะเป็นอะไรที่แย่มาก เพราะว่าอาร์ชิดอนเราสามารถใช้แก้ทางซอมบี้ได้ โอเค สกินธรรมดาไม่อัพไม่ซื้อไม่สกิน ไปเลย ว่าภารกิจนี้นะครับ ก็ต้องใช้จอมเวทแหละนะครับ ประมาณนั้น แล้วก็คนขุดแร่มาสักสองคน เอามาประมาณนี้ก่อน เดี๋ยวเราค่อยสร้าง ซอสวาดมาทดแทนอีกสัก step หนึ่งนะครับมีช่วงแรกมีซอสวาดสักสองคนก็น่าจะโอเค แล้วก็เราก็อย่าลืมนะครับ ต้องสร้างสเปียตอนไปเคลี้ยงหอกใส่ไคด้วยนะ โมโลไคนะครับ ไอโมโลไคนี่มันร้าย มันสามารถเสกซอมบี้มาได้แบบไร้ขีดจำกัด ผีผุด ผีผุด มาละ อันนี้ผีผุดธรรมดาใช่ไหม ไม่มีใครใช่ไหม โอเค ใครยังไม่มาครับ อันนี้ผุดซื่อๆ ผุดซื่อๆ ผุดเฉยๆ บึ้มเข้าไป มาละ ซอสวาดเรามาแล้วครับ เนี่ยผีพวกเนี้ยพอมันพลังหมดมันจะคานมาตีเรานะครับ ซึ่งเป็นอะไรที่แย่มาก สเปียตอนมาแล้วหนึ่งโอเค เป็นอะไรที่แย่มาก บังอาจคานมาตีเราพลังหมดแล้วก็ยังจะตีเราได้ เราก็จะตั้งรับกันอยู่ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวสักพักโมโลไคต้องมา เอาตอนนี้เป็นพวกซอมบี้กับ เอ่อ ซอมบี้กับผีสเปียตอน เปิดไปก่อนครับผม เปิดไปก่อน ได้จอมเวทอีกสักคนหนึ่งก็ดีขึ้นนะครับ แต่ตอนนี้ยังไม่ได้ ก็ต้องค่อยๆเล่นกันไปครับ ปื้มเข้าไป มันประชิดตัวเรามาแล้ว มันประชิดเราเกินไปแล้ว บังคับซอสวาดีกว่าครับ หวดหลังมัน หวดหลังมา เฮ้ย จอมเวทโดนตี ก็ไม่ถอยละจอมเวท มันเป็นอะไรต้องไปบวกกับเขา โอ้โห ผีมาอีก ผีพุ่งมาครับ ผีพุ่งมา กลับเข้าบ้านก่อนครับ บึ้มเข้าไป วิธีรับมือกับผีพุ่งก็เนี่ยแหละครับเอาจอเวทวนเวียนอยู่อย่างนี้แล้วก็บึ้มมันในป้อมแบบนี้ก็ได้ครับ เฮ้ยสร้างจอเวทได้คนหนึ่งแล้วโอเค บึ้มคาป้อมแบบนี้ก็ได้ เขาจะไม่ตีเรานะเพราะว่าเราอยู่ในในอาณาเขตของลวดนะครับอ่าของหอกนั่นเอง เขาจะใจดีกับเราหน่อยนึง ใจดีกับเราเหรอเพื่อน โมโลไคมาครับผมรออะไรครับฆ่ามันสิครับ เดี๋ยวเราไปปาหอกใส่หลังมันมันจะต้องเสกผีผุดขึ้นมาก่อนเราจะรอจังหวะ ไม่เสกไว้ใจดีไว้ใจดีเหรอเพื่อนยัดหน้า ชึกโอเคตายกลับไปตั้งรับที่บ้านต่อครับ ส่วนไอ้เจ้าผีผุดตัวนี้ก็เดี๋ยวให้ซอสหวายคนนี้ จัดการ จัดการมันไปแบบนี้หกสิบหวดเข้าไป หวดหวดใครจะตายก่อนกันนะมาโอเค เฮ้ยมาแล้วผีปลาพิษ เราไม่มี unit มาใช้สู้กับผีปลาพิษนะครับ เราจะทำยังไงกับตรงนี้ดี ซอสหวาดดีกว่าครับ แล้วเราก็บังคับเป็นสเปียร์ตอนไป แทงไว้แทงอยู่ไหมเนี่ย ผมไม่ค่อยจะอยู่เท่าไหร่เลย เพราะฉะนั้น จอมเวทเราต้องเล็งผีปลาพิษอย่างเดียว จะไปเล็งเป็นอื่นใดไม่ได้ครับ ปลาพิษ only ครับผม อือหือ ข้างหลังข้างหลังข้างหลังเออตายหมดแล้วตายหมดแล้วโอเค ไปตั้งรับได้ไปตั้งรับได้ไม่มีปัญหาแล้วทีนี้ เราก็แค่ ปึ้มใส่มันครับ ดูนิดนึงเหลือใครบ้างอูมากันเยอะอยู่ เหลืออีกสี่เหรอ ไม่มาเพิ่มแล้วใช่ไหมไม่มาเพิ่มก็จัดการเลยครับปิดงานให้เรียบร้อย ท่านประธานเดินทางมาปิดงานแล้ว บึ้มเข้าไป ท่านประธานเสกมินเนี่ยนขึ้นมาอีกโอเคครับระเบิดไป บึ้มบั้มกันไปครับหมดยัง <laughs> หมดแล้วชนะครับผมเรียบร้อย ด่านนี้ต้องวางแผนจัดการ unit ดีๆนะครับ อ๋อและไอเห็นดาวเยอะๆนี่ไม่ใช่อะไรนะพี่อาร์มไปเติมมานะครับแพ็กเกจสี่ร้อยห้าสิบนั่นเองเป็นแฟนแพ็กเกจเขาเรียกว่าเป็น เอฟ ซี เกมนี้ตัวจริงก็ต้องเติมแพ็กนี้กันแล้วครับเดี๋ยวไปดูภารกิจที่ห้าสิบกันต่อเลย ภารกิจที่ห้าสิบนะครับผมมาดูกันซิเจอกับอะไรไม่มีคนขุดแร่ไม่มีทองไม่มี castle อาชิดอน สตาร์ทด้วยเงิน สามพัน เหรียญปะทะกับกองกำลัง woodland tribe Elite อาชิดอนก็คือเป็น skin ไม้นั่นแหละอัพเต็มนะครับแล้วก็เราสามารถ control ได้ทุก unit โอเคไม่อัพไม่ซื้อไม่สกินเหมือนเดิมครับผมไปกันเลยโอเคครับผมด่านนี้ไม่มีคนขุดแร่ไม่มีแร่นะครับโอเคเอา เจ้าซอสหวานขึ้นมาก่อนแล้วกันเดี๋ยวไปดูลาดลาวลาดไทยที่บ้านเขาก่อนนะครับว่าเขามีอะไรกันนะครับโอเคไปไปกันครับเอ๊ะได้ยินเสียงอ๋อมี barricade กั้นครับ มี barricade กั้นแล้วทีนี้ฝั่งนู้นก็จะเป็นโอ้นี่ไง woodland tribe elite woodland tribe นะครับเขาเป็นแบบนี้นะครับผม แล้วเขาบุกมาแบบนี้นะครับยังไงดีครับ เอานักธนูมาครับอาชิดอนยิงสู้ครับเดี๋ยวเราใช้นี่เดี๋ยวเราใช้ซอสหวาดจุก แล้วเอานักธนูยิงครับผม เออมาดูกันสิว่าจะยังไงครับอุ้ยเขายิงเร็วมากเลยนะ อุ้ยอยากเล่น skin นี้อ่ะอยากเล่น skin นี้บ้างครับเห็นแล้วชอบเห็นแล้วชอบ เขายิงเร็วมากเราจะจุกทันหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับเดี๋ยวก็ต้องลองดูเดี๋ยวให้เขามาอยู่แถวแถวป้อมเราก่อน ให้เขามายิงป้อมเราก่อนแล้วค่อยออกไปตั้งรับแล้วกัน ใช้ป้อมรับศึกนะครับ มาละมาละโอเคออกไปได้ นำโดยซอสวาดของเรานั่นเองอยู่แถวๆนี้ไว้ครับ ยิงมาละยิงมาละยิงมาละโอเค ออกมาได้ เราจะให้เขายิงเรานะครับประมาณว่าแบบนั้นนั่นแหละหลงกลเราละหลงกลเราละ เออเขาจะยิงเราไม่โดนครับ แล้วเขาก็จะยิงป้อมเราไม่โดนด้วยแล้วเขาก็จะยิงนักธนูเราไม่โดนด้วย เออนั่นแหละอยู่อย่างนี้ครับอยู่อย่างนี้ บางตัวเขาก็จะเล็งเรานะครับบางตัวเล็งนักธนู แต่นั่นก็ทำให้เราเล่นง่ายขึ้นเยอะนะครับเฮ้ยไม่ใช่ว่ะเราก็โดนด้วยว่ะ ซอสว่ะเราก็โดนโอ้โหไม่ไหวครับ มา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 เอาป้อมรับศึกไว้ป้อมรับศึกไว้เขายิงป้อมไม่เข้า เราแต่เรายิงเขาเข้าครับเราก็เอานักธนูเราไปด้วยคนหนึ่ง ยิงยัดหน้าเข้าไป ยัดหน้าโอ้ยไม่ไหวเฮ้ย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 ป้อมเลือดเหลือครึ่งนึงแล้วครับซอสวาดมาก่อนครับ ซอสวาดมาด่วนๆครับผม มายังครับซอสวาดยังครับใครเห็นก็ว่ามาแต่ยังไม่มาครับเอาชนะแล้วนี่หว่า เฮ้ยเหลือป้อมฝั่งนู้นเหลือป้อมเหลือป้อมโอเคไปหาป้อมแล้วครับ ตีป้อมดีกว่าครับลุยเฮ้ยเดี๋ยวอย่าพึ่งอย่าพึ่ง เออไปคนเดียวพอ ไม่รู้ว่าเขามีกองกำลังสำรองอะไรซ่อนไว้อยู่นั่นไงมาแล้วหนึ่งตัวครับ ธรรมดาธรรมดาเขาก็ สู้เราไม่ได้หรอก ชึกแบบนี้เอาไม่โดนใครเห็นก็ว่าโดน โอ้โหยัดหน้า อืมโดนยอมโดนไปก่อนสักเม็ดหนึ่ง ยอมโดนไปก่อนสักเม็ดหนึ่ง ติดตัวไว้ ติดตัวไว้เขายิงเราไม่ได้เออตายไป เอาละครับผมทีนี้ได้เวลาตีป้อม ตีคนเดียวก็เฟียวได้เพื่อนไม่ต้อง เรากลัวทัพเสริมเขานะครับเชื่อว่าทัพเสริมเขาต้องโหดแน่นอน เราต้องเก็บกำลังพลเราไว้ในการจุกนะครับถ้าทัพเสริมเขาออกมาเป็น woodland tribe สิบตัวนี่น่าจะสู้ไม่ได้นะ มาละ มันมี ซอสหวานมาด้วยครับ ไม่ได้มาแต่อาชิดอนนะซอสหวานเขาก็มานะครับ แต่ไม่เป็นไรครับที่บ้านเรา มีนักหนูอยู่ เขาจะอึดแค่ไหนกันเชียวมา อะอะไรเพื่อนร้อยยี่สิบเข้าหน้า จุกจุกช่วย จุกช่วยนะธนู โอเคเราพิวครับ เราพิวอยู่ เราพิวอยู่ พิวอยู่ เราพิวอยู่ พิวอยู่ หวดไปหกสิบ ตีธรรมดาไปอีกทีหนึ่ง นั่นแหละ ปล่อยเขาสับสนอยู่อย่างนั้นแหละครับ เราหวดหน้าไปทีหนึ่ง เฮ้ย มันมาอีกตัวหนึ่งมาอีกตัวหนึ่ง ไปครับ ไปครับ ผิวบนผิวล่างครับผม หกสิบครับผม จัดหนัก ไปอีกยี่สิบสี่ อือหือเรียบร้อย โอเค ชนะละ โอเค โอเค ดี ดีทัพเสริมเข้ามาไม่เยอะ ทัพเสริมเข้ามาน้อย ถ้าทัพเสริมมาเยอะนี่อาจจะแพ้ได้นะครับ แบบนักธนูมาสิบตัวเงี้ยเราแพ้แน่นะครับ แต่ทีนี้เขายังไอ้อ่อนข้อให้เราอยู่ ขอบคุณผู้พัฒนาที่อ่อนข้อให้เรา โอเค วันนี้ก็เรียกได้ว่ายากเหมือนกันนะ พี่อาร์มเล่นไปนี้ใช้เวลาถึงห้านาทีสี่สิบเก้าวินาทีเลยนะครับ โอเค และนั่นก็คือภารกิจที่ สิบเก้า ห้าสิบ นะครับ ก็เรียกได้ว่าเอาใจสาวก Stick War Legacy แบบ hardcore นั่นเองนะ เป็น เอฟ ซี แบบ hardcore นะครับ เล่น insane ไม่พอต้องไม่อัพไม่ซื้อไม่สกินด้วยนะครับผม เชื่อว่ามีน้องๆหลายคนเล่นแบบพี่อาร์มนะครับ โอเค แล้วเรามาเจอกันใหม่ใน Stick War วี เอส Battle นะครับในวันพุธนั่นเองนะครับผมจะเป็น unit อะไรปะทะกับ unit อะไรนั้นก็อย่าลืมกดติดตามเอาไว้ แล้ววันพุธเรามาเจอกันนั่นเองนะครับผม แล้วก็อย่าลืมนะครับพี่อาร์มจะเล่นย้อนภารกิจนะครับ ก็คือภารกิจที่ยังไม่เคยตามไปเก็บเนี่ยก็จะตามไปเก็บให้หมดเลยนะในวันศุกร์นั่นเองนะครับ แล้วเรามาเจอกันใหม่ในวันพุธและวันศุกร์นะครับ ถ้ายังไงก็กดติดตามเอาไว้ อย่าลืมกดไลค์คลิปนี้ด้วย แล้วเรามาเจอกันใหม่ในโอกาสหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับผมทุกคนแล้วเจอกันครับ ดูแล้วถูกใจอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับผมเป็นกำลังใจให้พี่อาร์มด้วย แล้วก็อย่าลืมนะครับกด Subscribe นะครับกดติดตามที่รูปโปรไฟล์ตรงกลางได้เลยนะครับผมยังไงวันนี้พี่อาร์มก็ต้องขอขอบคุณทุกคนที่กดติดตามให้พี่อาร์มนะขอบคุณทุกคนที่กดไลค์ด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับผม